สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K-Studio Channel ครับ วันนี้เป็นคลิปของการทำสีแล้วนะครับ คลิปที่เราจะมาทำวันนี้ก็คือคลิปที่ 3 ของ Figure-Rise Standard Masked Rider Blade นะครับ เป็นคลิปที่ ต่อเนื่องมาจาก 2 คลิปแรก คลิปแรกนะครับ ถ้าใครได้ย้อนกลับไปดู มันจะเป็นคลิปของการ Review นะครับ เราประกอบ แล้วก็คลิปที่ 2 เป็นคลิปของการเตรียมงานก่อนที่เราจะมาทำสี และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของการทำสีอย่างเดียวเลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือขวดสีทั้งหมดที่เราเซตสำหรับจะใช้ในการทำสีครั้งนี้แล้วนะครับ สีส่วนใหญ่ที่ผมใช้แน่นอนมันอาจจะเป็นสีของ Rs-Raditz เหตุผลง่ายๆก็คือผมซื้อง่าย ผมก็เลยใช้สีของยี่ห้อนี้เป็นหลักก่อนนะครับ แล้วก็ ชิ้นงานนะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่เราขัดไว้เสร็จแล้วนะครับ พร้อมที่จะเอาไปทำสีละ อันนี้แยกเป็นส่วนๆไว้แล้วนะครับ แล้วก็ สำคัญที่สุดนะครับสำหรับใครที่จะ ดูคลิปนี้แล้วเอาคลิปนี้ไปเป็นไกด์สำหรับการทำสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ก็ตาม หรือใครที่กำลังหาวิธีการอยู่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับการทำคลิปนี้นะครับก็คือ สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์สำคัญแค่ไหน หลายๆคนเนี่ยถ้าใครประกอบดิบก็อย่างที่รู้กันนะครับ เราติดสติกเกอร์กันได้เลย แต่สำหรับผมนะครับที่เราจะทำสีเนี่ยสติกเกอร์หลายๆชิ้นจะมีความสำคัญมาก เพราะว่า เราจะใช้สติกเกอร์เหล่านี้แทนที่บังพ่นนะครับเหมือนเนี่ยเทปบังพ่นนะครับก็มีแต่การใช้สติกเกอร์เนี่ยใช้สำหรับบังพ่นเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีการตัดมันจะเข้ากับตำแหน่งได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยได้ดีนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็จะเห็นอยู่ในขั้นตอนการทำงานอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปทำสีที่เคยเกริ่นไว้ตั้งแต่ ตอนทำคลิป ตอนที่ผมทำคลิป เตรียมงานละว่าผมอยากทำคลิปทำสีคลิปเนี้ยให้มีความละเอียด นะครับ หลายๆคนจะได้ดูแล้วก็เอาไปทำตามได้นะครับเดี๋ยวเราไปทำสีกันเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลาไปครับ สีแรกที่เราจะมาพ่นกันนะครับ ก็คือชิ้นสีแดง นะครับ ซึ่งใน Masked Rider Blade เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ 5 ชิ้น สีแดงผมเลือกมาเนี่ยผมเลือกที่จะพ่นเป็นสีแดงปกตินะครับ เราจะใช้สีแดงของ Rs-Raditz นะครับเบอร์ 03 Red Ghost นะครับขวดนี้พ่น โดยขั้นตอนการพ่นนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่เราพ่นรองพื้นเบอร์ 1,500 นะครับขวดนี้ หลังจากที่เราพ่นรองพื้นเสร็จแล้วนะครับรองพื้นแห้งแล้วเนี่ยเราจะพ่นต่อด้วยสีแดง นะครับของ Red Ghost เบอร์ 03 แล้วเมื่อสีแดงแห้งแล้วนะครับเราก็จะพ่นต่อด้วย เราจะปิดงานเดี๋ยวเราจะปิดงานตัวสีแดงเลยนะครับด้วย ตัวเคลียร์เงานะครับเป็น Easy Clear Gloss ขวดนี้ นะครับ อันนี้เรามาดูชิ้นสีแดงนะครับก่อนพ่นกับหลังพ่น อันนี้ ที่เราพ่นแล้วนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นก่อนพ่น ลักษณะสีแดงเนี่ยที่เราจะได้ครับมันจะแดงมากขึ้น แล้วก็เป็นสีแดงปกตินะครับแล้วก็เป็นเคลียร์เงา นะครับ นี่ความแตกต่างกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสีถัดไปกันเลยครับ step ที่2ครับสำหรับการพ่นสีเราจะมาพ่นสีน้ำเงินกัน นะครับสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นส่วนของ body นะครับตรงนี้กอง body เกือบทั้งหมดเลยแล้วก็จะเป็นส่วนของสี silver นะครับที่ชิ้นงาน ที่เป็นสีเงินเนี่ยจะเอามาพ่นก่อนเนี่ยจะมี4ชิ้น ชิ้นดาบนะครับจะเป็นชิ้นดาบก่อนดาบเนี่ยเราจะพ่นลายสีน้ำเงินตรงนี้ก่อน นะครับตามร่องเลยนะครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สนับขานะครับเกาะที่ขาเนี่ยก็จะพ่นสีน้ำเงินที่ร่องนะครับตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีชิ้นของตาด้วยชิ้นของตาเนี่ยเราจะพ่นบริเวณตรงนี้นะครับสีน้ำเงิน อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการพ่นสีน้ำเงินตัวแรกนะครับ ขั้นตอนการพ่นนะครับเราจะพ่นเป็นรองพื้นสีดำนะครับรอบนี้ใช้รองพื้นดำนะครับเบอร์ 1,500 หลังจากเราพ่นรองพื้นดำเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะพ่นเป็นสีMark II T-Tan นะครับ ขวดนี้ของ Rs-Raditz นะครับผมเบอร์1นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเบอร์1หลังจากที่เราพ่นสีน้ำเงินเสร็จแล้วเราจะปิดงานของสีน้ำเงินเนี่ยด้วย Easy Clear Flat นะครับขวดนี้ อันนี้ก็จะเป็น step ขั้นตอนของการพ่นสีน้ำเงินเดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่เราพ่นสีเสร็จแล้วกันครับ อันนี้ก็คือชิ้นงานที่เราพ่นสีเสร็จแล้วนะครับเป็นสี T-Tan Blue 1สำหรับในส่วนของตัว body ทั้งหมดของ Masked Rider Blade นะครับเรามาดูเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างสีก่อนพ่นกับหลังพ่นอันนี้เป็นก่อนพ่น ลักษณะจะเป็นสีเดิมนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นชิ้นงานที่เราพ่นแล้ว เราจะเห็นความแตกต่างกันเลยนะครับระหว่าง ก่อนพ่นกับหลังพ่นเนี่ยสีน้ำเงินจะสว่างมากขึ้น แล้วก็จะมีเราพ่นเคลือบแล้วนะครับมันก็จะเลยมีความมันเพิ่มขึ้นมานะครับสีจะเหมือนกับชุดหนังละ อันนี้นะครับก็จะเป็นสีของ Titan Blue 1ทีนี้ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย ผมจะแบ่งสีออกเป็น2ชุดแล้วนะครับชิ้นงานชุดแรกเนี่ยนะครับด้านบนจะเป็นสีที่เราพร้อมที่จะประกอบละก็เดี๋ยวเราจะไปพักชิ้นงานพวกนี้เอาไว้ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นสีที่เราจะไปทำงานต่อ แบ่งออกเป็นอะไรบ้างนะครับอันนี้แน่นอน ในส่วนของต้นขานะครับเราจะ เอาไปทำสีส่วนของสายรัดต่อนะครับนี่ตรงนี้นะครับสายรัดพวกนี้เดี๋ยวเราจะบังพ่นนะครับแล้วก็ไปทำสายรัดกัน แล้วก็อันนี้นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตาชิ้นตานะครับก็จะถูกพาร์ทไปรอทำสีทองนะครับแล้วก็ สนับขากระดาบนะครับที่เราพ่นไว้แล้ว เราจะได้แถบสีน้ำเงินมาละก็จะถูก part นะครับเดี๋ยวไปบังพ่นแล้วก็ part ไปทำสี silver กัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสี Titan Blue 1นะครับที่เราพ่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำสีลำดับต่อไปกันเลยครับ มาถึงการพ่นสีตัวที่3นะครับตัวที่3เนี่ยเราจะพ่นเป็นสีที่จะเป็นของสายรัดตรงนี้นะครับจะมีอยู่ที่ต้นขา นะครับแล้วก็มีอยู่ที่แขน นะครับสองจุดตรงแขนเนี่ยเราสามารถ ขัดแล้วก็พ่นได้เลยนะครับแต่ในส่วนของต้นขา นะครับเราจะต้องติดเทปบังพ่นก่อน นะครับตรงนี้ เราก็ติดเทปบังพ่นนะครับแล้วเมื่อเราติดเทปบังพ่นเสร็จแล้วนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะของชิ้นงานที่เราติดเทปบังพ่นแล้ว นะครับสำหรับเตรียมเอาไปพ่น ในส่วนของ ตัวสายรัดนะครับอันนี้ ทีนี้ในสีตัวสีนะครับที่เราจะพ่นตัวสายรัดเนี่ยก็จะเริ่มเหมือนเดิมนะครับ step ก็จะเป็นการรองพื้นเราจะพ่นรองพื้นเนี่ยเบอร์ 1,500 สีดำนะครับผมแล้วก็ตามด้วยสีตัว Titan Mark II นะครับอันนี้จะเป็น Blue 2มันจะออกสีม่วงขึ้นมานิดนึงนะครับสีม่วงอมน้ำเงินขึ้นมานิดนึงมันจะทำให้ชิ้นงานตรงนี้สีตัดกันนะครับผมเพราะฉะนั้น เราพ่นเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของพ่น clear ปิดงานสำหรับชิ้นตรงนี้ก็เป็น clear ด้านนะครับพ่นเป็น clear ด้านเหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็น step ของสีเบอร์ Titan Blue 2นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตอนพ่นสีเสร็จแล้วกันครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสีของTitan เบอร์2 Blue 2นะครับที่เราพ่นเสร็จแล้วนะครับอันนี้นะครับให้ดู สีออกมาเนี่ยจะประมาณนี้นะครับจะออกน้ำเงินเข้มขึ้น นะครับผมเดี๋ยวปรับมาโอเคนี่มันจะน้ำเงินเข้มขึ้นนะครับแล้วถ้าเราแกะเทปบังพ่นออกนะครับนี่ feel สีจะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับนี่ มันจะดูเป็น2โทนละจะมีน้ำเงินอ่อนนะครับแล้วก็มีน้ำเงินเข้มสายรัดก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินที่เข้มเพิ่มขึ้น เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นการทำแบบ2สีนะครับภายในชิ้นเดียว นะครับก็ง่ายๆนี่เปรียบเทียบกับก่อนทำหลังทำนะครับอันนี้ก็เป็นความแตกต่างนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของสีที่แทนเบอร์2นะครับที่เราพ่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูสีถัดไปเลยครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการพ่นสี จุดที่4นะครับสีที่4ละก็คือสีทอง นะครับชิ้นสีทองที่เราจะพ่นเนี่ยนอกจากชิ้นที่เป็นพลาสติกสีทองแล้วนะครับเราก็จะพ่นชิ้นนี้ด้วยนะครับชิ้นนี้จะเป็นส่วนของอาวุธตรงดาบนะครับผม เราจะพ่นแถบสีทองข้างในก่อน นะครับอันนี้แล้วก็ส่วนของอาวุธนะครับอันนี้เหมือนกัน แล้วก็ส่วนของบริเวณขอบ ของตานะครับผมซึ่ง ในขั้นตอนของ2ชิ้นนี้นะครับเราจะติดเทปบังพ่นแต่ทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับเรา จะใช้สติกเกอร์ที่เขาให้มาเนี่ยครับติดเป็นเทปบังพ่นแทนนะครับผมใช้สติกเกอร์ส่วนตรงนี้กับส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้อาจจะต้องตัดนะครับแล้วก็ติดเข้าไป นะครับ พอติดเสร็จนะครับหน้าตาของ ชิ้นงานจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เราจะเห็นว่าชิ้นนี้เราติดเสร็จแล้ว นะครับนี่มันจะเป็นแถบละถึงเวลาปุ๊บเราก็ไปพ่นสีทองตรงนี้ได้เลยนะครับผมในส่วนของสีทอง นะครับเราจะพ่นตามสูตรนี้นะครับสูตรสีทองเนี่ย เริ่มต้นจากเราพ่นสีดำก่อนนะครับเป็นรองพื้นดำ นะครับใช้ Primer Surface เบอร์ 1,500 นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราจะพ่นเป็นดำเงานะครับเป็น step ที่2เป็นสีดำเงาเป็น Black Ghost นะครับขวดนี้ หลังจากเราพ่นสีทองแล้วนะครับเราจะพ่นสีดำแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเราจะพ่นสีทองสีทองนะครับผมเลือกใช้เป็น Royal Gold นะครับ Stardust Royal Gold เบอร์117นะครับขวดนี้พ่นสีทองนะครับเมื่อสีทองแห้งแล้ว นะครับเราก็จะปิดงานของชิ้นสีทองเนี่ยอีกครั้งหนึ่งด้วย Easy Clear นะครับเป็น gloss เป็น clear เงา นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับของการพ่นสีเดี๋ยวเราไปดูตอนพ่นสีเสร็จแล้วกันครับ ที่เพื่อนเห็นอยู่ก็คือสีทองที่เราพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้นะครับ สีทองที่เราจะได้นะครับจะเป็นสีแบบนี้ละ นะครับเราลองมาเปรียบเทียบกันดูระหว่างก่อนทำอันนี้ก่อนทำนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นหลังจากที่เราพ่นแล้ว เราเห็นว่าสีทอง เนี่ยมีความเป็นโลหะมากขึ้นนะครับจากตอนแรกที่เป็นแค่เนื้อพลาสติก นะครับขั้นตอนการพ่นสีทองก็ไม่มีอะไรยากเหมือนอย่างที่บอกไปนะครับอันนี้จะเป็นส่วนที่ตานะครับที่เราทำ2โทนอันนี้ผมแกะเทปตัวสติกเกอร์ที่เราบังออกไปหมดละ เราก็จะได้แถบสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ แถบที่เป็นสีทองนะครับพร้อมที่จะไปประกอบเข้ากับหัว แล้วนะครับแล้วก็ส่วนอันนี้ ก็จะเป็นส่วนของอาวุธนะครับที่เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดสีแดงกันต่อนะครับใน step ของการทำรายละเอียดต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของชิ้นงานสีทองทั้งหมดนะครับที่เรา ทำเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูการทำสีลำดับต่อไปกันเลยครับ มาถึงสีลำดับต่อมานะครับที่เราจะพ่นก็คือสีเงินนะครับผมเป็น silver silver เนี่ยจะแบ่งออกเป็นเนี่ยกลุ่มนี้ก็คือชิ้นงาน silver อยู่แล้วนะครับอันนี้ที่เราล้างสีออกมาเรารอพ่นใหม่ กับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะต้องทำ silver โทนที่2นะครับจะมีชิ้นของนี่สนับรองเท้านะครับซึ่งอันนี้ถ้าสังเกตดีๆผมติดสติกเกอร์ที่ ใช้สำหรับบังพ่นแล้วนะครับก็คือสติกเกอร์ในแผ่นที่เขาให้มาครับจะเป็นส่วนของ ตรงสนับตรงระหว่างกลางนะครับ2เส้นนี้นะครับอันนี้เราติดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตรงนี้เพิ่มนะครับตรงนี้ยังไม่ได้ติดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวดาบนะครับดาบเนี่ยติดเทปบังพ่นละนะครับพร้อมที่จะไปพ่นในส่วนของขอบ silver นะครับแล้วก็ชิ้นสีทองนะครับเป็นของดาบเหมือนกันนะครับตรงนี้เราจะพ่นสี silver ที่อยู่ด้านข้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนชิ้นงานที่เรากำลังจะเอาไปพ่นสี silver นะครับทีนี้มาดูขั้นตอนการพ่นสีเงินนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเริ่มต้นจากพ่นรองพื้นนะครับพ่นรองพื้นเบอร์ 1,500 นะครับผมหลังจากนั้นเราจะพ่นสีดำ นะครับ Black Ghost ดำเงา นะครับผมหลังจากเราพ่นดำเงาแล้วนะครับเราจะพ่นสีตัวถัดมาก็คือสีหลักละเป็นตัว silver นะครับเราเลือกใช้ Stardust Silver นะครับเวอร์ชัน 2.0 ของ Rs-Raditz นะครับผมและเมื่อเราพ่นเสร็จแล้วครับเราจะปิดงานด้วย Easy Clear Gloss นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการพ่นสี silver นะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนพ่นสีเสร็จกันครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสี silver ใหม่ที่เราพ่น นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัว silver อันใหม่นะครับที่เราพ่นใส่เข้าไปใหม่ นะผมจะเปรียบเทียบกับ silver ของเดิมนะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับผม ของใหม่กับของเก่านะครับอาจจะดูไม่ได้ขาวเท่ากับของเดิมนะครับแต่ silver ใหม่ที่เราพ่นเนี่ยมันจะมีความมันมากกว่านะครับผมเพราะว่าเราพ่น clear ด้วยนะครับมัน เมื่อผิวสัมผัสเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่า silver เนี่ยมันดูลื่นกว่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของสี silver นะครับอันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานในส่วนที่เราทำสองสีนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็อันนี้ส่วนของสนับเท้านะครับที่เราแกะเทปบังพ่นแล้วเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะได้ feel แบบงานอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนดาบ นะครับดาบก็เรียบร้อยละในส่วนของสีน้ำเงินกับสีเงินนะครับอยู่ในชิ้นเดียวกันเรียบร้อย นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของสี silver นะครับที่เรียบร้อยไปแล้วต่อไปนะครับ step ต่อไปก็เราจะมาเก็บรายละเอียดกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปเตรียมเก็บรายละเอียดที่เหลือกันครับ นะครับของการทำงานละจะเป็นการเก็บงานในส่วนที่เหลือนะครับโดยขั้นตอนการเก็บงานเนี่ยจะมีทั้งพ่นอีกนิดหน่อยแล้วก็ทาด้วยนะครับ ส่วนที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นสีสูตร enamel ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้เป็น enamel แล้วก็จะมีสีอะคริลิกนะครับอันนี้ เป็น2ขวดนะครับแล้วก็มีตัดเส้นด้วย pen nail line สีดำแล้วก็มี X20 นะครับก็จะทำตามขั้นตอนนะครับเราจะเริ่มจากชิ้นนี้นะครับชิ้นของ silver ที่อยู่ตรงหัวไหล่นะครับจะเป็นตามขอบของใบโพนะครับดอกจิกตรงนี้นะครับใบโพดำตรงนี้ครับรอบของใบโพดำเนี่ยครับผมมันจะต้องเป็นประมาณสีเทา นะครับเทาเข้มเราก็เลยเลือกใช้ XX24 นะครับผมขวดนี้ นะครับเราก็จะผสมแล้วก็พ่น นะครับ พอเราพ่นเสร็จแล้วนะครับพอสีแห้งเนี่ยเราก็จะเอา X20 นะครับเช็ดออก นะครับเราจะเช็ดออก หลังจากเราเช็ดเสร็จแล้วครับชิ้นงานที่ได้เนี่ยเราจะได้แบบนี้เลยนะครับ พอเช็ดเสร็จแล้วนะครับเอาไปพ่น clear ด้วยนะครับผม พอพ่น clear เสร็จเนี่ยเราจะพ่น clear เงาอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อเคลือบสีเทามันจะได้แบบนี้เลยนะครับอันนี้คือก่อนทำหลังทำเหมือนกัน นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเซตของสีเทาสุดท้ายชุดที่หัวไหล่นะครับที่เราจะทำกัน นะครับ สีตัวต่อมาที่เราจะมาลงกันนะครับก็คือสีเขียว นะครับขวดนี้เป็น clear สีเขียวนะครับทามิยะ X25 บริเวณที่เราทานะครับก็คือตรงจุดที่อยู่ตรงหน้าผากตรงนี้ นะครับผมตรงนี้ สามารถ ใช้พู่กันนะครับแล้วก็ทาได้เลยนะครับผม หลังจากที่เราทาเสร็จนะครับลักษณะออกมา จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะครับ มันจะเป็นส่วนหน้าผากละที่ได้สีเขียวแล้วนะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถลงเอา pen nail line นะครับจิ้มเส้นตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วเสร็จก็เตรียมเอาไปพ่น clear ต่อได้เลยนะครับ ลำดับต่อมานะครับเราจะลงสีดำกันนะครับสีดำที่เราจะลงเนี่ยจะเป็น X1 FF1 นะครับเป็นดำด้าน บริเวณที่เราจะทาเนี่ยก็คือสีของตรงเข็มขัดนะครับผมตรงหัวเข็มขัด ตรง driver เนี่ยครับจะทาตรงบริเวณของ ขอบด้านข้างนะครับนี่ฝั่งนี้ กับฝั่งนี้นะครับผม ตามรูปตามคลิปที่ขึ้นเลยนะครับ พอทาเสร็จแล้ว นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นก่อนทาแล้วก็อันนี้จะเป็นหลังจากที่เราทาแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับก็จะได้แบบนี้นะครับจะได้ร่องสีดำละ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนสีดำนะครับเดี๋ยวไปดูสีต่อไปเลยครับ ลำดับต่อมานะครับเราจะลงสีแดงกันนะครับสีแดงที่เราเลือกมาก็จะเป็นทามิยะ X27 เป็น clear แดงนะครับผมชิ้นที่เราจะลงเนี่ยจะมีตรงเข็มขัดนะครับจะเป็นด้านบนนะครับผมด้านบนจะมีจุดสีแดงนะครับบริเวณที่ผมชี้นี่ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นที่ตาตรงเข็มขัดนะครับผมรูปดอกจิกตรงนี้ นะครับชิ้นนี้ก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง นะครับเมื่อเราทาเสร็จแล้วนะครับงานที่ได้ออกมาก็ จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เพื่อนๆจะเห็นตรงเข็มขัดนะครับจะมีจุดสีแดงละนะครับผม มันอาจจะไม่ชัดมากนะครับเพราะจุดตรงนี้มันเล็กนะครับแล้วก็ตรงส่วนหัวเข็มขัดนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับจะมีสีแดงละนะครับ อันนี้เดี๋ยวแห้งเสร็จเนี่ยเราก็เอาไปรอพ่นเคลียร์นะครับแล้วก็จะมาลงสีส่วนสุดท้ายกันนะครับผม ในส่วนการเก็บรายละเอียดตัวถัดมานะครับเราทำสีเงิน นะครับสีเงินเนี่ยผมเลือกใช้เป็นสีของ มิกนะครับผมเป็น metal ตัวนี้เป็นสีอลูมิเนียมนะครับอาจจะไม่ใช่ silver นะครับแต่เพราะว่ามันเป็นสี silver ที่อลูมิเนียมที่ออกขาวในแบบ silver ที่ผมต้องการนะครับแต่ถ้าใครไม่มีเพื่อนๆก็สามารถใช้เป็นสีทามิยา X11 นะครับก็ได้นะครับถึงเวลาปุ๊บเราสามารถทาได้เลยนะครับบริเวณที่เราจะทาเนี่ยมีตรงไหนบ้างก็จะมีส่วนที่อยู่ใต้เท้านะครับบริเวณนี้ นะครับผมแล้วก็ที่มือนะครับจะมีสามเหลี่ยมอยู่ นะครับตรงมือนะครับทุกอันเลยแล้วก็ หลังคอนะครับ หลังคอเนี่ยจะมีใบโพธิ์ดำอยู่นะครับผม2อันอันนี้เราก็สามารถทาได้เลยนะครับทีนี้เรามาลองดูเปรียบเทียบกันระหว่างก่อนทากับหลังทานะครับอันนี้นะครับก่อนทากับหลังทา เราจะได้ความแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของมือก็เหมือนกันนะครับนี่ เนี่ยครับ ก่อนทาหลังทา ปรับภาพหน่อยโอเคเนี่ยครับก่อนทาหลังทาก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนต้นคอก็เหมือนกันนะครับ ต้นคอ อันนี้ส่วนต้นคอนะครับ นี่โอเคนี่นะครับต้นคอก็จะได้แบบนี้นะครับ ถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาชิ้นงานพวกนี้ไปพ่นด้านอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เป็นการเก็บส่วนที่เป็นสี silver นะครับ เรามาถึงสีตัวสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการเก็บงาน ตัวเก็บงานสีสุดท้ายเนี่ยเราจะทำส่วนของสีทองนะครับอันนี้เป็นอันที่ผมทำไว้เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเป็นการลงสีทองในร่อง นะครับร่องของอาวุธนะครับผมแล้วก็ตรงส่วนของดาบด้วย นะครับอันนี้ลงไว้เสร็จแล้วนะครับ สีทองที่เราเลือกใช้นะครับก็จะเป็นสี เมทัลนะครับขวดนี้เป็นสีทองนะครับผม ของมิกนะครับผมแต่ถ้าใครไม่มีนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้เป็นทามิยะ X12 นะครับขวดนี้ก็ได้นะครับผมขั้นตอนก็ ผสมอย่างถ้าเป็นสีทามิยะก็อาจจะผสมตรง1 ต่อ 1นะครับแต่ถ้าเป็นสีเมทัลเนี่ยสามารถเขย่าแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับพอทาเสร็จเนี่ยมันก็จะได้สีทองแบบที่เราต้องการนะครับผมอันนี้เป็นการเปรียบเทียบให้ดูนะครับก่อนทำกับหลังทำเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับนี่อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับอันนี้เราลงสีทองเสร็จแล้วนะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วหลังจากนี้นะครับก็เราจะเอาชิ้นงานที่เหลือทั้งหมดเนี่ยที่เราเก็บรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีแดงสีเขียวนะครับสีทองสีเงินทั้งหมดเนี่ยไปพ่นเคลียร์นะครับ ทั้งแบบเงาและแบบด้านนะครับ ในส่วน part effect นะครับอันนี้นะครับ จะมีทั้งหมด3ชิ้นนะครับผมอันนี้ที่เป็นกิ่งนะครับแล้วก็เป็นตัวเอฟเฟกที่มากับตัว Rider Blade อันเนี้ยเราจะมาทำสีกันนะครับเพราะว่า ตัวเอฟเฟกเนี่ยมันออกมาหลังจากที่ผมทำสี Masked Rider Blade เสร็จแล้วนะครับมันเลยต้องมาพ่นตามหลังทีหลังนะครับตัวที่เราใช้ ก็จะเป็น clear สีฟ้าอ่อนนะครับเป็น light blue นะครับขวดนี้ เวลาพ่นนะครับก็พ่นไล่จาก ด้านในนะครับออกไปด้านนอกด้านนอกจะเข้มนะครับแล้วก็ด้านในก็จะอ่อนไล่ค่อยๆพ่นไล่ไปนะครับ พอเราพ่นเสร็จแล้วนะครับตัวชิ้นงานออกมามันจะได้สีประมาณนี้ นะครับ เราก็จะได้แบบตรงกลางอาจจะไม่ต้องพ่นก็ได้นะครับเนี่ยแล้วเราพ่นออกมาตรงข้างนอกเนี่ยมันจะเข้มขึ้นนะครับมันก็จะได้ feel แบบนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นตรงส่วนของการทำสีเอฟเฟกต์ชุดสุดท้ายนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ดูก็สามารถเอาไปทำเป็นตัวอย่างได้นะครับลองไปทำตามดูได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นการจบงานของการทำสีทั้งหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมอีกทีหนึ่งตอนจบงานกันครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การทำสี Figure-Rise Standard Masked Rider Blade นะครับเหมือนกับที่เพื่อนๆเห็นมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนกระทั่งจบงานจนกระทั่งเราประกอบนะครับก็จะได้ตัว Masked Rider Blade แบบที่เพื่อนๆเห็นในรูปอยู่แล้ว นี่นะครับ สีอย่างที่ผมบอกนะครับจะเป็นไปตามสีที่ผมออกแบบไว้เพื่อ เป็นมองว่าใกล้เคียงกับ costume ของ Masked Rider Blade มากที่สุดนะครับส่วนเอฟเฟกต์เนี่ยมันมาทีหลังนะครับก็เหมือนอย่างที่บอกไปอันนี้พ่นเพิ่มทีหลังนะครับก็จะเป็นการพ่นไล่สีให้ดูนะครับผม ตลับไพ่นะครับติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพงานทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิป Masked Rider Blade ทำสำหรับ Step by Step การทำสีทั้งหมดนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับถ้า งง งงหรือสอบ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถสอบถามในคอมเมนต์เราได้นะครับผมมีอะไรเดี๋ยวผมไปตอบให้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจคลิปเราไว้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆน่าสนใจเพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปวันนี้ก็สวัสดีครับ